สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวางแชนแนลนะครับสำหรับ EP ที่แล้วนะครับ นี้น้องๆเตรียมเดินทางนะครับ ย้ายบ้านไปหาแม่ๆนะครับ นี้ขอบคุณมากๆนะครับ และวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ เราเปิดกันด้วยไม้สวยๆกันเลยนะครับณเมืองนนท์แผลงหน้าชมพูนะครับโปรโมชั่นเช้านี้นะครับต้นนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าใครเห็นราคาแล้วต้องรีบจับแน่นอนนะครับ เอาไปเลยนะครับราคาพิเศษ 45 บาทนะครับนี่นะเมืองนนท์แผลงหน้าสวยมากๆต้นนี้นะครับเป็นบอนเก่านะครับใบกลมนะครับลายปลาคาร์ฟด้วยนะครับชื่อว่าเจ้าวังนะครับสีสดแม่สวยมากๆเลยนะครับใครสนใจนะครับต้นนี้เช้านี้เอาไปราคาพิเศษจริงๆนะเจ้าวังต้นนี้นะครับ60
บอนสีครับ
บาทสุดยอดสวยเนาะ
สวยมากๆเลยค่ะ
สีต้นนี้นะครับเป็นมณีล้อมเพชรแผลงนะครับสวยด้วยนะครับหน้าชมพูเชียวนะครับนี่งามมากๆเลยนะครับใครสนใจนะครับนี่ต้นนี้ผมให้ในราคาพิเศษนะครับนี่55
จัดไปครับ
บาทเนาะจัดให้ราคาพิเศษจริงๆเป็นลูกไม้นะครับเขามีสีส้มนะครับความสวยของเขานะครับใครเห็นต้นจริงแล้ว
ต้นนี้ครับ
จะหลงรักเลยนะครับน้องต้นนี้นะครับให้ในราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับมีต้นเดียวนะครับลูกไม้ต้นนี้นะครับเอาไปนะครับ101 บาทครับโอ้โห ราคานี้นะครับต้องรีบ จีบกันแล้วนะนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับมีชื่อว่าเท้าทองอินนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับกระถาง6
บอนสีต้นครับ
นิ้วเลยทีเดียวนะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นบอนที่ยิ่งโตยิ่งสวยดูสีเขาสิครับสวยไหมโอ
สวยมาก้ๆเลยค่ะ
ย การันตีความงามนะครับเท้าทองอินต้นนี้นะครับไซส์แม่พันธุ์นะครับย้ำนะครับเอาไปในราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับผมให้โปรนี้นะครับนี่ต้นเดียวเลย250 250นะครับจริงๆไซส์นี้ต้องไป300แล้วนะครับแต่ว่าต้นนี้นะครับ เอาไปเพียง250 บาทก็พอนะครับจัดให้นะครับเป็นบอนใบหอกสวยมากเลยนะครับดูลายเขาสิครับนี่เห็นไหมฮะและที่พิเศษกว่านั้นก็คือเขามีหน่อนะครับ2หน่อเลยนะครับนี่แสดงว่าน่าจะมีหัวแล้วล่ะนะครับมีหน่อขนาดนี้นะครับแต่ว่าถ้าหน่อชิดต้นขนาดนี้หัวจะไม่ใหญ่มากนะครับวิธีสังเกตนะครับถ้าเกิดว่าหน่อห่างมาประมาณนี้แสดงว่าหัวเขามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นหัวที่ใหญ่มากจริงๆนะครับเอ้าผมแบ่งเช้านี้ราคาพิเศษสวยเนาะ
บอนสีต้นนี้
สวยมากๆเลยค่ะ
โอ้ยเอ้า ราคายกสิทธิ์ไปเลยต้นนี้ใครเอาให้เลย401 บาท401 บาทเอาสวยมากนะครับจริงๆอ่ะมี2หน่อแล้วก็ราคาจริงๆอ่ะน่าจะอยู่หลักพันแหละแต่ผมแบ่งให้พิเศษเลยนะครับ401 บาทเช้านี้นะครับเป็นบอนสีที่สวยมากๆเลยนะครับเป็น ออกเป็นใบยาวนะครับเป็นใบยาวนะครับย้ำนะครับดูความด่างของเขาเป็นลูกไม้นะครับนี่เห็นไหมฮะผมแบ่งเลยนะครับต้นนี้นะครับหนึ่งเดียวในโลกแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเป็นลูกไม้นะครับเอ้าต้นนี้ราคายกสิทธิ์ อ่ะให้พิเศษเช้าวันนี้เลยต้นนี้นะครับให้พิเศษจริงๆนะครับ299 299 ดูความสวยของเขาก่อนนะครับเป็นลูกไม้นะครับสวยมากๆเลยใครสนใจทักมาได้เลยนะมีชื่อว่าปักษาพนาวันนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับแล้วก็เป็นบอนกาบที่สวยมากเลยนะครับดูสิครับ
ต้นนี้นะครับครับ
ว้าวอันนี้ใบใหม่ของเขานะครับเอ้าราคาพิเศษเช้าวันนี้ราคาแบบอันนี้ไม้แยกหน่อนะครับเอาไปเลย60 บาทปักษาพนาวันสวยมากเนาะนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะครับปักษาบอนเก่าด้วยนะ
สวยมากๆเลยค่ะ
ต้นนี้นะครับ
ครับจัดไปครับเป็นหลวงตาเมืองนะครับเป็นไม้แยกหน่อแยกมานานแล้วนะครับเกิน 4-5 เดือนแล้วนะครับก็
ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใหญ่มากนะครับแล้วก็บอกเลยครับว่าเหมาะแก่การเอาไปทำต่อแน่นอนนะครับหรือว่าเอาเลี้ยงสวยงามก็ได้นะครับแข็งแรงมากนะครับหลวงตาเมืองต้นนี้ให้พิเศษเช้านี้กระถางใหญ่นะครับกระถาง6 นิ้วเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับให้ไวนะครับ2 1 2 1 5 หลุดปากไปแล้วอ้าว215จัดไปสำหรับ FC สวนคุณกวางนะครับมีชื่อว่าสาวนครชัยศรีนะครับต้นนี้เขาจะเป็นหน้าแผลงสีเหลืองนะครับสวยมากๆเลยนะครับ
สีต้นนี้นะครับ
แม่เขาก็จะมีสีส้มปนด้วยนะครับใครสนใจสาวนครชัยศรีต้นนี้เอาไปเลยนะครับพิเศษ60 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาดีมากนะครับสนใจเอาไปเลยนะครับมีชื่อว่าแทนใจนะครับแทนใจนะครับเป็นบอนที่เห็นไหมครับเป็นบอนด่างนะครับเห็นไหมครับ
บอนสีต้นนี้นะครับ
สวยมากเลยนะครับนี่ งามมากนะครับต้นนี้นะครับ การันตีความงามนะครับจากหลอดใหม่ใบใหม่นะครับเอาไปในราคาพิเศษเช้านี้นะครับแทนใจ80 บาทนะครับนี่ใครยังไม่มีเก็บน่าสะสมนะครับสวยแข็งแรงด้วยครับเป็นลูกไม้นะครับสวยมากเห็นไหมครับ
ต้นนี้นะครับ
ดูความดุของเขานะครับนี่ แข็งแรงด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเอ้าเช้าวันนี้เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับ180 บาท ต้นใหญ่นะครับกระถาง6 นิ้วสวยมากนะครับบอกเลยครับว่า180 บาทเป็นราคายกสิทธิ์ให้งามๆเลยครับเช้านี้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ
เรามีโปรพิเศษที่เรียกร้องกันเข้ามาเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับทีนี้นะครับบอนสีเรามีจำนวนเพียงพอแล้วนะครับเราก็จะมาแบ่งปันนะครับให้กับ FC แล้วก็สมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับ3ต้น100 บาทนี่กลับมาแล้วนะครับเรามีโปรให้กี่ชุดเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่นำทัพโดยเพชรราชานะครับนี่
ชุดที่หนึ่งนะครับ
โวเคโนด่างสวยมากเลยนะครับและก็ต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างนะครับนี่เซตที่1จุกๆกันไปเลยนะครับ3ต้น100 บาทนะครับค่อยๆแคปแล้วก็ส่งมาทาง LINE ID นะครับแล้วก็ Facebook ก็ได้ที่เราให้ contact ติดต่อไปนะครับชุดที่1นะครับนี่สวยมาก2 นะครับนี่นำทีมโดยนะครับรัตนรุ่งเรืองนะครับบอนด่างสวยมากมณีล้อมเพชรแผลงนะครับและก็ต้นนี้เป็นลูกไม้ใบกลมดวงจันทร์นะครับนี่เห็นไหมครับบอกได้เลยครับว่าคุ้มทุกชุดแน่นอนนะครับชุดที่2ชุดนี้นะครับนี่3ต้น100
ชุดที่ 2
บาทแคปแล้วก็ค่อยส่งมานะครับว่าชุดที่3แสนจะคุ้มมากนะครับนำทีมโดยกอเกตนะครับนี่สวยมากเลยบอนสีที่แบบว่าเนวดายนะครับนี่ศิลาเพชรนะครับนี่เขายังไม่กัดสุดนะครับนี่เพิ่งจะเป็นเด็กๆเลยและต้นนี้บุรุษสวรรค์โอ้โห
บอกเลยครับ
ชุดที่3นะครับนี่3ต้น100 บาทรีบแคป 4นะครับนี่นำทีมโดยเพชรภูตะวันนะครับก็ทำยากเหมือนกันนะครับเพชรภูตะวันนะครับแล้วก็ใบหอกลูกไม้สวยมากนะครับและต้นนี้นะครับฟ้าประทานพร
เลยนะครับ
ชุดนี้ชุดที่4นะครับ3ต้น100 บาทรีบแคปเลยนะครับ 5นะครับนี่โวเคโน
นี้ชุดที่
สวยมากนะครับรวยล้นฟ้าหน้าขาวสวยมากเลยนะครับนี่กระดูกขาวนะครับของแท้แน่นอนนะครับและต้นนี้นะครับเพชรจรัสแสงนะครับชุดที่5นะครับ3ต้น100 บาทนะครับชุดไหนก็คุ้มครับวันนี้จัดชอบ
ที่ไปเลยครับ
ลูกไม้สวยๆนะครับนี่ ชุดที่6นะครับต้นนี้ได้ไปก็เกินพอเกินคุ้มเกินคาดเลยนะครับนี่อ่ะเซตที่6เป็นเซตลูกไม้ล้วนๆนะครับลูกไม้ด่างนะครับลูกไม้ชมพูแล้วก็ลูกไม้เม็ดขาวสวยมากนะครับเอ้าชุดที่6ใครสนใจแคปได้เลยนะนี่ณเมืองนนท์แผงหน้าชมพูโอ้โหได้ต้นนี้ไปต้นเดียวก็คุ้มแล้วครับได้รวยล้นฟ้าอีกนะครับได้ตะวันชิงภพอีกนะครับชุดที่7ใครชอบบอนสีสวยๆแบบนี้รีบแคปเลยนะบอนเก่านะครับชุดที่8นะครับนี่ตัวนี้คุ้มเกล้านะครับยิ่งโตยิ่งสวยแล้วก็ศิลานักปราชญ์นะครับและต้นนี้นะครับนี่เจริญรัตน์นะครับก็ยังมีในตลาดน้อยอยู่นะครับอ้าว3กระถางนี้นะครับรีบแคปเลยนะครับนี่100
ครับครับ นี่ก็เป็นเซตครับ
บาทเท่านั้นครับนำทีมโดยนี่ต้องบอกว่านำทีมโดยเพราะเขาเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับนี่ทับทิมทองนะครับตัวนี้เป็นไม้นอกตู้นะครับชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับอ้าวจัดให้ทับทิมทอง1นะครับลูกไม้ใบกลมดวงจันทร์2นะครับแล้วก็เทพอักษราต้นนี้แผงนะครับไม่ใช่ต้นหน้าดั้งเดิมนะครับแต่ว่าเขาเป็นแผงครับชุดที่9
9 นั่นเอง
3กระถางนี้100 บาทสวยมากเนาะ
สวยมากค่ะ
รีบๆเลยนะครับคุ้มมากต้นใหญ่ด้วยนะ
10 สุดครับ
ครับจัดให้บึ้มๆไปเลยนี่ครับนี่ฟ้าประทานพรต้นเดียวก็ราคาเกินคุ้มแล้วนะครับนี่แล้วก็บอนกาบนะครับนี่ก็จะเป็นนอกตู้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เพชรจรัสแสงบอนเก่าสวยมากเลยนะครับนี่เอ้าชุดที่10ส่งท้ายนะครับสำหรับ FC สวนคุณกวาง Channel นะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกับสวนคุณกวาง Channel ด้วยเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านในแต่ละวันในแต่ละ EP นะครับสำหรับ EP นี้ลาไปด้วยบอนสีสวยๆนะครับของสวนคุณกวางของเรานะครับฝากติดตามด้วยมาชมที่สวนครับ